เจ้าเข้าไปใส่ เอาอะไร โซดา ไม่มีหรอกมีเปิดมาใหม่ เปิดมาใหม่ไม่มี
ว่ามันเตือนแล้วเตือนอีกนะ
เปิด อย่าไปเดินมากเดินแล้วมันไหลเข้าบ้าน นี่น้ำ น้ำไหลเข้าบ้านหน้าร้านค่ะ ค่ะเป็นจังไดเนี่ยพี่น้อง เติมน้ำจ้า คืออะไร เป็นจังไดครับพี่น้องจ้า ไหลเข้ามาบ้านแล้วจ้าเดี๋ยวพากั้นไว้เนาะจ้ะ เป็นอ่ะพี่น้อง เต็มน้ำยาง เต็มฟุตบาท เต็มฟุตบาท เอาเข้าไว้บ้างเลย ที่บอกขึ้นไปเที่ยว
จะเสร็จมั้ง หรือจะกินร้านพระ
อ๋อ ด้านข้างขึ้นได้ด้วยเหรอที่ขึ้นได้บ่หรอพี่จ๋า เดี๋ยวต้องเบิ่งหลายคนเดี๋ยว พี่น้องจ๋า มันจะเบิ่งน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เหล็กอยู่